ส่วนราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ถ้าหากไปดูช่วงตลาดโคเม็กซ์ปิดกันจริงๆเนี่ยนะคะร่วงลงไป 17 เหรียญ 4 เซนต์นะคะก็ลงไปที่ 1,660 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะเช้านี้สปอตทองกระเตื้องขึ้นมา 5-6 เหรียญนะคะประมาณ 1,665 เหรียญต่อทรอยออนซ์ราคาทองบ้านเราวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำในรอบสัปดาห์นี้แกว่งตัวอยู่ในกรอบเดิมๆเลยสำหรับทองคำนะคะก็ต้องไปพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของคาสิโกนะคะแต่ที่แน่ๆถ้าหากว่าเราดูกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะในช่วงปิดตลาดของโคเม็กซ์นั้นปิดที่
ครับ
1,660 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ
อืม
ก็ร่วงลงมาประมาณ 17 เหรียญคือทองคำตอนนี้มีการสวิงตัวนะคะที่อยู่ในข่าวทั้งนั้นเลยคือมีข่าวอะไรออกมาทองคำก็จะขานรับคือทิศทางเนี่ยยังไม่ได้เป็นการบ่งชี้นะคะว่าจะเป็นขาขึ้นหรือจะเป็นขาลงก็แกว่งอยู่สักประมาณ
ครับ
1,600 ถึง 1,700 1,650 ประมาณนี้นะคะตอนนี้สปอตยืนที่ 1,665 เหรียญต่อทรอยออนซ์ในช่วงเช้านี้นะคะเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นี้โอกาสที่จะขึ้นไปต่อมากกว่านี้มีไหมพูดคุยทิศทางราคาทองคำค่ะกับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะอยู่ในสายแล้วกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะคุณณัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูแนวโน้มของทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาผันผวนเหลือเกินนะคะ
ค่ะ
ค่ะในรอบสัปดาห์นี้โอกาสความผันผวนจะสูงเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาไหมคะ
ค่ะสำหรับความผันผวนของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะจะเห็นได้ว่าก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวนะคะแต่ว่าก็ยังแนะนำว่าราคาทองคำก็น่าจะยังไซด์เวย์ในกรอบนะคะซึ่งอยากให้ดูกรอบราคาทองคำที่ระดับ 1,650 เหรียญจนถึง 1,685 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ให้ดูว่าราคาทองคำนะคะอย่างแนวรับของวันเราให้ที่ระดับ 1,655 เหรียญแล้วก็ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเป็นเงินบาทจะตกบริเวณประมาณ 23,800 บาทแล้วก็ 23,750 บาทนะคะส่วนแนวต้านด้านบนจะอยู่ที่บริเวณ 1,675 เหรียญแล้วก็ 1,685 เหรียญถ้าเป็นเงินบาทจะตกบริเวณประมาณ 24,100 แล้วก็ 24,250 บาทนะคะก็แนะนำว่าช่วงนี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะเมื่อขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านนะคะก็ยังมีแรงขายทำกำไรอยู่ก็แนะนำบริเวณแนวต้านอย่าง 1,680 1,685 บริเวณนี้ก็น่าจะมีแรงขายออกมาค่อนข้างมากนะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเองราคาทองคำนะคะก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,680 เหรียญนะคะแล้วก็มีแรงขายทำกำไรลงมานะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ยังคงแกว่งตัวในกรอบตามการแกว่งตัวของค่าเงิน
ค่ะ
US ดอลลาร์แล้วก็ค่าเงินยูโรนะคะเพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็พอมีการรายงานการประชุมของทาง ECB นะคะแล้วก็ทางธนาคารกลางยุโรปยังตึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมที่ 0.75% นะคะค่าเงินยูโรจะเห็นได้ว่าแข็งค่าขึ้นมามากแล้วก็ทำให้ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะคะขึ้นไปเกือบๆทดสอบ 1,680 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่าก็หลังจากนั้นวันศุกร์ก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะแล้วก็ลงมาปิดที่ระดับ 1,660 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะหลังจากที่มีข่าวทางด้านจีนนะคะตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของจีนเพิ่มสูงขึ้นกว่าที่คาดนะคะตรงนี้ก็ทำให้ ก็มีโอกาสน้อยที่จะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมของจีนนะคะไปทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะแต่ว่า ก็คาดว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำก็น่าจะยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบอย่างที่บอกว่าให้ดูกรอบเล็กๆก่อนที่ระดับ 1,650 จนถึง 1,685 เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดราคาทองคำหลุดบริเวณ 1,650 เหรียญนะคะต้องแนะนำว่าอาจจะมีแรงขายแล้วก็โอกาสที่จะปรับตัวลงมาแรงก็มีอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นสัญญาณลบอีกครั้งแล้วก็ลงมาทดสอบ 1,640 1,625 เหรียญซึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณประมาณ 23,300 บาทนะคะเพราะว่าถ้าสังเกตตามกราฟแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ราคาทองคำไปทำจุดต่ำสุดต้นปีนะคะช่วงวันศุกร์แรกของปีนะคะก็ลงไปทำโลที่ประมาณ 1,625 เหรียญหลังจากนั้นสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำก็จุดต่ำสุดก็ยกตัวสูงขึ้นทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาพจะดีขึ้นนะคะราคาทองคำไม่ควรจะหลุดบริเวณ 1,650 บริเวณแนวรับอย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้จับตาแนวรับที่สำคัญ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ให้ดีนะคะส่วนด้านบนนะคะถ้าเกิดราคาทองคำสามารถเบรกผ่านแนวต้าน 1,685 ไปได้นะคะก็มีโอกาสไปทดสอบแนวต้านของสัปดาห์ที่บริเวณ 1,695 เหรียญ 1,705 เหรียญ US ดอลลาร์ถ้าเป็นเงินบาทตกบริเวณประมาณ 24,450 บาท
ครับ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะอย่างวันนี้วันจันทร์นี้นะคะตอนกลางคืนแต่ก็ เมืองไทยก็จะไปทราบผลกันเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะประธานเฟดก็จะมีการบรรยายนโยบายการเงินแล้วก็ความท้าทายของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะก็ต้องติดตามมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐต่อเนื่องนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างจากทางเฟดนะคะรวมถึงวันอังคารก็มีดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะยอดค้าปลีกเดือนธันวาคมวันพุธจะมีดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะเดือนธันวาคมก็ต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อต่างๆของทางสหรัฐอเมริกาด้วยรวมถึงจะมีรายงานมุมมองทางเศรษฐกิจของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินนะคะก็ติดตามกันดูรวมถึงวันศุกร์ก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเพราะฉะนั้นทั้งสัปดาห์นะคะจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญออกมาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวผันผวนนะคะตรงกันข้ามกับค่าเงิน US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะก็อาจจะติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแต่ว่าต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้นะคะตัวที่จะทำให้ราคาทองคำแกว่งตัวก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐบ้างนะคะหรือว่าจะเป็นปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐที่อาจจะมีข่าวออกมาต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนให้ลงทุนในกรอบก่อนนะคะแล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจสหรัฐต่อไปค่ะ
ค่ะ
กองทุน SPDR ยังไม่มีแนวโน้มจะซื้อจะขายล็อตใหญ่ๆอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะสำหรับกองทุนนะคะก็อย่างกองทุน SPDRA นะคะวันศุกร์ก็ถือทองคำจำนวนเท่าเดิมนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้คือช่วงที่ราคาทองคำยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะคะกองทุนก็จะไม่ได้ลงทุนทองคำมากนักนะคะก็จะโฮใน position เท่าเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอมีทิศทางทองคำที่ชัดเจนอย่างจังหวะที่จะเป็นขาขึ้นนะคะกองทุนก็จะเข้ามาสะสมค่อนข้างมากในจังหวะนั้นนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่าพอเริ่มปลายเดือนนี้นะก็เริ่มจะเข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะก็ในจังหวะที่ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะจะเห็นได้ว่าก็ยังมีแรงซื้อในตลาด physical ค่อนข้างมากเข้ามาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีโอกาสที่จะหนุนนำทำให้ราคาทองคำไม่ได้ปรับตัวลงไปมากนักหรือว่าอาจจะทำให้ปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณณัฐธีจุฑาวรากุล CEO จาก Classic Gold Futures นะคะมาดูกรอบของราคาทองคำกันค่ะคุณณัฐธีบอกว่า
ครับ
1,650 จุดหลุดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นสัญญาณค่ะว่าถ้าหากว่า 1,650 จุดหลุดโอกาสที่จะลงไป 1,625 จุดแล้วก็อาจจะมีสัญญาณของการขายเชิงเทคนิคออกมาและดันให้ราคาทองคำนั้นหลุดร่วงลงไปแรงนั้นมีสูงนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ถือเป็นจุดวัดใจค่ะโอกาสที่ทองจะขึ้นนั้นยังคงมีอยู่ต้องเฝ้าติดตามข่าวอีกมากมายในรอบสัปดาห์นี้นะคะสำหรับแนวต้านในรอบสัปดาห์นะคะให้ไว้ที่ 1,685 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าหากว่า เบรกขึ้นไปได้โอกาสจะไปที่ 1,705 เหรียญต่อทรอยออนซ์มีสูงนะคะกรอบของราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้สัญญาณนั้นยังคงมีความผันผวนอยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลงทุนอย่างระมัดระวังสิ่งหนึ่งที่จะช่วยบริหารจัดการกำไรได้นั่นก็คือเรื่องของการทยอยซื้อทยอยขายนั่นเองนะคะ
ครับอ่ะ